ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณหลายๆครับ
ค่ะ
อันเป็นจังใดก็ว่าสิได้ล่ำสิได้ฮ้องเพลงให้พี่น้องฟังง่ายบ่
เครื่องมันบ่ทันติดปานใด เพราะว่านอนซับหัวแลงมื้อนี้
แล้วมาเฮ็ดหน้าโซโลอยู่
ปกติเวลานี้บ่ตื่นแท้ๆล่ะ
<laughs>
แต่ว่าวังเว็นน่ะนอนน้อย
แม่นครับ
เขามาหลาย เขามาหาหลาย
ย้ายวางแผนมื้อนี้ มื้อปิดวงก็เลยอยากให้พี่น้องได้เบิ่งได้แยง หลายคนเนี่ยติดตามน้ำเพชรน้ำพลอย ที่บ่ฮู้จักแอนอรดีแล้วก็บอยศิริชัย
มาเฮ็ดหน้าคือแอนอรดีย่ำเขียดให้ผัวแท้
อันอดเอาอยู่ว่าสิบ่เว้าความนี้
เอาติ
เออ
เว้าเรื่องราวมันก็เป็นของจริงเนาะ
อันเป็นตาฮักอยู่ แต่ว่าคืดยาก คืดยาก คืดยาก บัดมันใหญ่มาก มันสินิสัยคือแม่
เมื่อนั้นนั่งกินข้าวมักย่องได้ไผสิไปใส่พอแหม
ไม่ก็มาจากไหนเนี่ย
ต้องว่าพอมักย่องจ้า
หนูชื่ออะไรจ๊ะ